ดิฉันนางสาว Amorn Rat วัชรนันทวิสารขอรายงานการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ค่ะ ตารางการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ปีการศึกษา 2564 ครูประจำชั้น นางสาว Amorn Rat วัชรนันทวิสาร นักเรียนชาย 13 คน นักเรียนหญิง 6 คนค่ะ โปรแกรมแอปพลิเคชันที่ใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ LINE YouTube CapCut PowerPoint และ KineMaster ค่ะ ปัญหาอุปสรรคในการใช้เครื่องมือแอปพลิเคชัน การใช้แอปพลิเคชัน LINE ปัญหาที่เจอคือการแชร์หน้าจอระบบเสียงและไมค์มีปัญหาบ่อยค่ะ จึงให้เพื่อนที่เป็นคอมพิวเตอร์ช่วยแก้ระบบให้ค่ะ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ มีดังต่อไปนี้ค่ะ การบ้านออนไลน์ดิฉันจะส่งงานผ่านไลน์กลุ่มอนุบาล2/1 และจะให้งานตามตารางสอนตามคาบในแต่ละวันค่ะ เด็กๆก็จะสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ในการส่งงานแบบนี้ และจากนี้ดิฉันก็สั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน Schoolbyte โดยนำข้อความจากแอป LINE ลงในระบบ Schoolbyte เพื่อเป็นการบ้านในระบบ Schoolbyte อีกทางหนึ่งค่ะ และผู้ปกครองก็สามารถส่งการบ้านในระบบ Schoolbyte ได้เลยนะคะ เราสั่งงานทั้งสองทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ ภาระงานที่ทำเพื่ออำนวยต่อการสอนการเรียนออนไลน์ค่ะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ดิฉันจะทำคลิปวิดีโอการเรียนการสอนออนไลน์ โดยจัดเป็นประเภท นิทาน กิจกรรมการเคลื่อนไหว กิจกรรมเสริมประสบการณ์ และกิจกรรมวิทยาศาสตร์ค่ะ โดยใช้แอปพลิเคชัน CapCut และ KineMaster ในการตัดต่อคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และนำคลิปนี้ไปใช้กับเพื่อนๆ และคุณครูในแผนกอนุบาลค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมทักทายและแนะนำตัวเองของเด็กๆค่ะ กิจกรรมนี้ส่งเสริมความกล้าแสดงออกของเด็กๆในการเรียนออนไลน์ค่ะ ต่อไปเป็นภาพกิจกรรมขณะเรียนค่ะ ไปรับชมภาพเด็กๆทำกิจกรรมน่ารักๆกันได้เลยค่ะ การส่งงานและการตรวจงานเมื่อผู้ปกครองส่งงานมาในระบบ Schoolbright ทางดิฉันได้ปรับและตรวจงานให้เด็กๆ โดยปรับคะแนนให้เด็กๆ งานละ 1 คะแนน ตามที่กำหนดไว้ค่ะ การตอบกลับติดตามงานของนักเรียนของดิฉัน ดิฉันได้ทำการโทรวิดีโอคอลไลน์หาเพื่อถามความเป็นอยู่ และปัญหาในการเรียนออนไลน์ค่ะ การวัดผลการเรียนออนไลน์ของเด็กๆค่ะ ดิฉันวัดผลของการเรียนออนไลน์ของเด็กๆ โดยการดูจากภาพการทำงานของเด็กๆ ว่าเด็กๆนั้นสามารถทำได้ ดิฉันก็ให้เด็กๆผ่านการวัดและการประเมินค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการเรียนออนไลน์ 1. ผู้ปกครองนักเรียนทำงานไม่มีเวลาว่างในการสอนการบ้าน 2. นักเรียนบางคนอยู่กับคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ซึ่งไม่มีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีในการส่งงาน เลยไม่มีความสามารถที่จะส่งงานได้ค่ะ 3. งานในแต่ละวันค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะห้อง IEP เพราะมีการบ้านของคุณครูโปรแกรมภาษาอังกฤษด้วย 4. แอปพลิเคชัน Schoolbright ส่งงานค่อนข้างยาก ไม่สะดวกในการส่งงานในระบบค่ะ ดิฉันได้จัดการแก้ปัญหาดังนี้ค่ะ 1. ยืดหยุ่นเวลาการส่งงานให้ผู้ปกครอง สามารถส่งงานตามงานเก่าได้ทัน 2. แจ้งผู้ปกครองให้ทราบเรื่องการส่งงานย้อนหลัง สามารถรวบรวมชิ้นงานส่งย้อนหลังได้ค่ะ 3. ลดงานการบ้านบางคาบให้น้อยลง และดูความเหมาะสมกับเด็กค่ะ 4. ชี้แจงเรื่องการส่งงานให้ผู้ปกครอง เลือกช่องทางที่สะดวก เช่น แอปพลิเคชัน LINE ต่างๆ ค่ะ สิ่งที่ได้จากการสอนออนไลน์ค่ะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ได้รู้จักการแก้ปัญหาในการสอนและการปรับใช้กระบวนการสอนในรูปแบบใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นเครื่องมือในการสอน และสามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ต่างๆได้ และได้ทักษะการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆ ได้เยอะมากขึ้นและก้าวทันเทคโนโลยีในโลกปัจจุบัน ได้รับรู้และเข้าใจปัญหาการเรียนของนักเรียนในห้องเรียนตนเองมากขึ้นค่ะ สรุปจากการรายงานการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้นะคะ ปรากฏว่าการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดี อาจจะมีปัญหาเล็กน้อย แต่ได้ทำการแก้ไขและปรับใช้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ